สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับวันนี้ก็มา ร่วมงานช่วยงานนะครับงานบุญของพ่อ พิทัศน์นะครับนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะมาเอาน้ำซื้อน้ำมาถวาย ให้ใบถวายพระให้ชุดร่วมบุญด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูกันนะครับแล้วก็มาช่วยเอาส่งมาช่วยด้วย นะครับ ครับผมสวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมงานบุญเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม ครับ
พ่อสุภีประดิษฐ์
ครับ
ท่านเสียชีวิตไปนะครับก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์บอกเนาะ
ครับผม
หลายคนหลายท่านก็อยู่ ต่างจังหวัด ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะ
ครับ
เยอะเยอะ
ครับ
ก็ท่านเสียตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะพี่
เสียเมื่อคืนวันที่สอง
วันที่สอง
มีนาคม
มีนาคม
ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ครับ
ท่านเสียเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้านาที
อ๋อ
วันเดือนปีเกิดท่านก็พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ครับ
อืม
อายุเจ็ดสิบหกปี
คือเจ็ดสิบหกปี
ครับ
ครับเจ็ดสิบหกปี
ครับ
นะ
อันนี้
ก็
ก่อนท่านจะเสียชีวิต ก็ประมาณสามวันสุดท้าย วันธรรมดา ตอนผมฝันเห็นหลวงปู่ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงพูดคุยกับลูกหลาน
ครับ
แล้วก็เวลาทานข้าวก็ให้พร ให้พรลูกหลานให้พรคนที่ เอฟ ซี ที่ให้เงินมาก็ให้พรแล้วก็กำ เงินที่เขาให้มาก็ให้พรให้หลวงปู่สวงไปให้โชคให้ลาภ แล้วก็ช่วงสุดท้ายประมาณสามวันก็มีป้า ป้าอยู่ที่นนทบุรีก็
ครับ
โอนเงินมาให้พันหนึ่ง ช่วงนั้นช่วงวันวันแรกที่ท่านปวดมาก สามวันสุดท้ายก็เอาเงินมาประมาณ หนึ่งพันก็ใส่ในมือของท่าน ท่านก็กำอย่างนี้ขนาดปวดขนาดเจ็บพูดไม่ได้ท่านยัง ให้พร
อืม ท่านยังให้ผลกรรม
ท่านยังให้พรกำให้พรแล้วก็ผมก็ จับแล้วก็ทำที่ศพให้ แล้วก็คืนนั้น คืนวันที่สองเวลาประมาณสองทุ่ม สี่สิบห้านาที ท่านก็นอนนิ่งๆแล้วก็
ครับ
แฟนก็ลงไปทานข้าวนึกว่าพ่อพ่อนอนหลับ ก็ไปทานข้าวแต่ชีพจรแกยังทางนั้นอยู่ ก็เลยเห็นท่านค่อยหลับตาหลับตาลงทีละนิดทีละนิดก็รีบเรียกเรียกแม่บ้าน ให้ขึ้นไปบนบ้านพอแม่บ้านขึ้นไปปุ๊บนั่งปุ๊บจับมือปั๊บ ท่านหลับ หายใจ หลับแบบหลับแบบสบายท่านไปสบายแบบไม่ต้อง
อื มจ้ะ
กระวนกระวาย
คือท่านจะสวดมนต์ตลอดเนาะ
สวดมนต์ตลอดครับตั้งแต่ปีสี่ห้าท่านบวช
ครับแล้วท่านถ้าไม่สบายท่านก็สวดมนต์เนาะเพราะ
ครับ ก่อนท่านท่านบวชก็ประมาณแม่เสียก็บวชมา ก็หลายพรรษาก็ประมาณสามสี่ปี
ครับ
แล้วก็ท่าน
อ่าก็
สึกมา
แสดงความเสียใจด้วยนะพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
ก็ให้ เอฟ ซี ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับก็คุณพ่อสุภีประดิษฐ์ท่านก็เป็นสายหลวงปู่สวงเหมือนกัน
ครับ ครับ
ปฏิบัติลูกศิษย์ลูกหาท่านก็อยู่หลายที่
ครับ
นะครับก็ อ่าพรุ่งนี้วันที่
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดก็จะ
อันนี้ก็จะประชุมเพลิงพรุ่งนี้
ประชุมเพลิงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อืม
ญาติ ทั้งหลายแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาร่วมกันในวันพรุ่งนี้
ช่วยส่งดวงวิญญาณท่าน
ครับผม ก็เวลาประมาณ
ไปสู่เมรุวัดบ้านรุนนะ
เที่ยง ที่วัดอรุณพนาวาส
อ๋อวัดอรุณธนาวาสอ๋อ ประมาณช่วงบ่ายไหม
ก็ประมาณ เที่ยงครับตอนเที่ยง
ประมาณเที่ยงอ๋อครับ
ก็จะทำพิธีอะไรหลายอย่างก็ประมาณบ่ายจึงจะประชุมเพลิง ครับ
ครับก็ร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสุภีนะครับพรุ่งนี้นะครับ วันที่เจ็ด
ครับ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านเสียเมื่อวันที่สองเนาะ
ครับ
เวลา
สองทุ่มคือเวลายี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ครับ
ครับเวลานะครับพี่พิทัศน์จะจำแม่นมาก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพิทัศน์โชว์เวลาให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยเนาะ มาก็คือ อันนี้คือก็คือเป็นแนวคือคือเราไม่ได้ว่าจะมาหาเลขนะแต่ว่าเพื่อ
ก็คือบอกบอกอายุของท่านบอกพศของท่านเกิดก็บอก
บอกว่า ครับ
เวลาที่ท่านเสียแล้วก็ คือเรายังไงเราก็ต้องก็ต้องแจ้งถึงแม้ว่า เกิดแก่เจ็บตายก็ต้องพูดอย่างเกิดเราก็ต้องเอาวันเกิดตายเราก็ต้องบอกวันตาย
จ้ะ อืม
ครับ
ครับอันนี้คือไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดนะครับแต่ว่า ก็มันเป็นเขาเรียกว่า เอฟ ซี นะก็อยากรู้เลขฝาโลงเนาะก็
ครับ
ศูนย์หกสามเนี่ย ถ้าไม่ใช่มั้งเลขฝาโลงไหม
ครับศูนย์หกสามฝาโลง
โอ้เลขฝาโลงนะครับ
ศูนย์หกสาม
อืมฝาโลงเลขฝาโลงศูนย์หกสาม
ครับ ข้างบนก็พศท่านเกิดสองสี่แปดเก้า
สองสี่แปดเก้า
แล้วก็อายุท่านก็เจ็ดสิบหกปี เสียชีวิตเวลาสองทุ่มประมาณยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ครับ พอท่านก็อยากบอกเลขตั้งแต่ท่านยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่าน
คือตอนตอนนั้น
อืม
ท่านก็บอกว่าให้ซื้ออายุอายุก็ช่วงย่างเข้าเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกท่านก็บอกว่าซื้อเจ็ดห้าเจ็ดหกอันนั้นก็มีชื่อมีมีมีเสียงอยู่ในคลิปอยู่
มีใน ในคลิปเนาะ
ครับ
อืมท่าน
แล้วช่วงนั้นท่านก็ฝันว่าหลวงปู่ ให้ซื้อศูนย์ศูนย์
ครับ
กับศูนย์เอศูนย์สี่สี่อะไรเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้
ศูนย์ที่สี่ อืมครับก็
ครับ
ก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพราะว่า
ให้เป็นแนวทางธรรมดาคือ ไม่อันนี้จะว่างมงายก็ไม่ใช่ คือถ้าท่านให้โชคถึงแม้ว่าคนตายอย่าง
ผม
อย่างคนที่ตายเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็ ฝาโลงนั้นเต็มเต็มเลยศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
อ๋อ
คนในหมู่บ้านเขาถูกทุกคนเลย
ทุกคนเลย
ครับแต่ได้ไม่เยอะคนละยี่สิบบาท
อืม อันนี้ก็คือท่านก็อยากบอกเลขตั้งแต่ท่านยังอยู่นะ
ครับ
อันนี้จึงจึงมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดู
ครับ
ไม่ท่านก็
แต่นี้ผมเล่าอีกอย่างหนึ่งคือก่อนท่านจะเสียชีวิต คือจะเปลี่ยนชุดให้
อืม
แต่ถามท่านบอกว่าเสื้อหลวงปู่สวงห้าม เอาเสื้อตัวอื่นมาเปลี่ยนให้พ่อ ผมก็เลยเอาตัวที่สี่ที่ห้ามาเปลี่ยนให้คือตัวที่ห้าตัวนั้นไม่เคยใส่แม้แต่ครั้งเดียว
โอ้
มาใส่ให้วันนั้นก็มีรูปหลวงปู่สวงอยู่ตรงหน้าอก
อืม
ก็มี ยันอยู่
ยันหลวงปู่ด้วย
ข้างๆอันนี้คือผมไม่อยากให้ให้ดูรูป ท่านหรอก ครับก็จะมีอยู่ผมถ่ายรูปไว้
โอ้ถ่ายรูปไว้อยู่ในรูปของท่านนะ
อยู่ในโทรศัพท์
อ๋อลองเปิดให้ดูนิดหนึ่งเนาะก็เป็น เรามาดูว่าพี่ทัศน์ก็ใส่ให้แล้วก็ถ่ายรูปไว้ คือแอดเคยมาตอนที่ท่านไม่สบายก็ คุณพ่อนี่ท่านก็จะใส่เสื้อของที่มีรูปเหมือนรูปหลวงปู่สวงอยู่ในเสื้อนะคุณผู้ชมนะ จึงเป็นความที่มาที่ไปที่ช่องขุมทรัพย์พญานาคจะต้องติดตามของคุณพ่อสุภีประดิษฐ์นะครับแม้ท่านจะจากไปแล้วก็ เอาเรื่องราวของ ของท่านมาให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมนะอ๋อนี่จะ
ในช่วงวาระ
สุดท้ายของท่าน
ช่วงเช้าผม มาจับมือท่านแล้วก็เอาเงินใส่ในมือท่านพอช่วงกลางคืนนี่แหละ
อืม อืม อ๋อโอเคเห็นแล้วชัด ชัดชัดอ๋อรูปเสือหลวงปู่สวง ทีนี้ก็ ท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มาอยากร่วมบุญกับท่านนะครับก็ อ่าก็สามารถ อ่า
โอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีพิทัศน์เลยก็ได้อ่ะเพราะว่าทิศพันธ์ไม่ไม่เวลาจริงนะครับอ่ะขอขอเลขบัญชีหน่อยนะพิทัศน์อ่ะไงก็
กับ ได้เลย
อันนี้แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับบัญชีพิทัศน์นะครับธนาคารกสิกรไทย หมายเลขบัญชีหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสองศูนย์เก้าหกห้าเจ็ดนะครับ หกห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
นะครับพิทัศน์อ่าหมายเลขบัญชีของพิทัศน์นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าหก ห้าเจ็ดนะหกห้าเจ็ดนี่เลขสวยนะพิทัศน์นะ
ครับ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ดูนะครับคุณผู้ชมที่จะโอนร่วมงานก็ โอนมาแล้วก็ค่อยแจ้งมากันแล้วกันนะครับโทรหาพิทัศน์โดยตรงเลยก็ได้เอาเบอร์โทรพิทัศน์บอกนี่ก็ได้
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
หกเจ็ดหนึ่งสอง
หกเจ็ดหนึ่งสองแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์หรอกดูแล้วเพราะว่างาน
ครับ ครับ
ไม่มีเวลารับจริงๆอ่าถ้าคุณ
ใช่ครับ หรือโทรมาที่พันเลยก็ได้หรือโอนมาสายตรงเลยก็ได้ถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญพ่อสุภีสวัสดี
ครับ
ครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวงที่ท่านดูแลมาแต่ก่อน
อ่ะก็สามารถโอนเข้ามาได้ถ้าหรือโอนมาบัญชีพิทัศน์แล้วก็โทรบอกทิศพันธ์ก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวทิศพันธ์ก็จะมาบอกพิทัศน์ว่าคนนี้ได้โอนแล้ว
ครับผม
แต่ถ้าพิทัศน์ไม่รับก็ค่อยค่อยโทรมาวันหลังก็ได้
ครับ
เนาะก็ อ่ะเดี๋ยวเรา ให้ดูเลขอีกนิดนึงนะพิทัศน์ยังไม่ฝันนะครับช่วงนี้ไม่มีเวลาฝัน เนาะไม่
ครับ
แต่พิทัศน์ชอบตัวไหนนะเลขถ้าชอบเนี่ย
หกสามครับเพราะเลขเลขงวดก่อนผมได้สองสามหก
หกสาม อ่าก็นี่เลขเลขฟาโลงนี่ชอบที่สุดก็คือเลขฟาโลงเนาะ
ครับ
หกสาม
อันนี้ผมว่าจะ ขออนุญาตลงสักตั้งครับ
ครับผม
ครับขอลง เลขนี้สักตั้งงวดนี้ขอหลวงปู่เลยผมขอหลวงปู่หลวงปู่ลูกหลานก็ทำบุญมานี่ก็ อันนี้ไม่ไม่รู้คือพูดตรงๆเลยไม่รู้ว่าติดหนี้เขาเท่าไหร่
อืม
ก็จะเสี่ยงก็
อ๋อ จะเสี่ยงเลขนี้
ครับจะเสี่ยงเลขนี้ดู
อืมเพราะ
บอกหลวงปู่ผมบอกหลวงปู่ว่าผมจะเสี่ยงเลขนี้แต่ผมเป็นคนถ้าพูดจริงๆคือซื้อหวยซื้ออะไรผมซื้อไม่เคยเยอะหรอกก็ไม่เกินหนึ่งร้อยหรอก
แต่งวดนี้จะจัดเต็ม
ครับก็ก็ลองดูครับครับ
ขอ ขอหลวงปู่เต็ม
ครับแต่ถ้ามีมีเงินก็ก็ไม่เกินสองร้อยหรอกพี่เพราะผมไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ คือเลขนี้เลยศูนย์ อ๋อมันเลข
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสามสามศูนย์หก
ครับก็จะตัดศูนย์หกหกศูนย์หกสามสามหก
กลับไป แค่นี้
สามศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็สามตัวศูนย์หกสาม
อืมลอตเตอรี่ทิศพันธ์ยังอยู่เลยศูนย์หกนะหกศูนย์นะ
ครับ
ครับเอา
พอเลขเลขตัวนี้ผมเห็นฟาโลงเขาเอามาปุ๊บเห็นก็ถูกใจเลย
ถูกใจเลย
ถูกใจเลยเพราะเลขเข้า งวดที่ผมให้งวดที่ผ่านมาสองสามหกหรือสามสามสองหก
อืม อ๋อ
มันไปออกข้างหน้าสองสามหก
ครับอ่ะก็พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมก็
อันนี้ก็
ลูกศิษย์ลูกหาท่านด้วยอ่ะ
ครับฝากลูกศิษย์ลูกหาของพ่อสุภีประเด็นแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่สวงแล้วก็ฝาก เอฟ ซี อันนี้ก็ขอบอกบุญบอกตรงๆเลยขอบอกบุญ เพราะบุญนี้ก็คือเขาเรียกว่า เจ้าทุกข์ เจ้าทุกข์เจ้าภาพ
ครับ
งานบุญนี้ก็มีทุกข์แต่เราต้อง สู้ กับการทำบุญ แต่ถ้ามีไม่มียังไงเราก็ต้องสู้เพราะอยู่ในตัวของตัวเอง อันนี้ก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี ถ้าใครมีจิตใจใคร มีกำลังใจกำลังทรัพย์ที่จะช่วยคุณพ่อสุภีก็ก็ขอเชิญ แต่ถ้าเราไม่มีทุนทรัพย์ก็ขอกำลังใจ ธรรมดาก็ไม่เป็นไร ครับ
ครับอ่ะก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่ทัศน์ด้วยนะครับที่มารับชมเนาะ
ครับผม ครับ
วันนี้ก็ลำลากันไปนะครับก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขและก็ถูกเลขกับคุณพ่อโสภีด้วยชอบสุดๆก็คือศูนย์หกสามพี่ทัศน์ชอบสุด
กระผมก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์
ศูนย์หกสามฝาโลง
ๆครับอ่ะโอ
ถึงพ่อแม่พี่น้อง
โอเคครับผมอ่ะสวัสดี
ครับ
ที่มีประสงค์ที่เป็นเจ้าภาพ
ครับสาธุ
สวัสดีครับ
นี้
อันนี้คือเป็นน้องชายคุณพ่อโสภีเนาะ
รับทราบ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ยัง